สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายจักรพันธ์บุญญแพทย์
ดิฉันนางสาววรรณวดีเดือนเพ็ญค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่
วันนี้เราก็มีรายงานผลการปฏิบัติการประจำสัปดาห์ของเดือนมกราคมมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดล้ำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางสาวสายสมรสารวน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยนายณภัสสวัสดิ์มูล นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจง กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กองความปลอดภัยแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบวิดีโอทางไกล วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา สสค.แพร่เข้าร่วมงานสภากาแฟ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นเวทีพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การประสานงานอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างภาคราชการและภาคเอกชนในจังหวัดแพร่ ณ ไร่ทอฝัน โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกา สสค.แพร่ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ ภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมหนึ่ง อาคารศูนย์ราชการ กระทรวงแรงงาน จังหวัดลำพูน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกา สสค.แพร่ เข้าตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่ จำนวน สาม แห่ง ผลการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชบัญญัติความปลอดภัยในการทำงาน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงานจะดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวให้ถูกต้องต่อไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์นี้
พบกับพวกเราอีกครั้งได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ